สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน นานๆเจอกันครั้งนะคะสำหรับช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะพามาอัปเดตการทำทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่กันนะคะ ที่นี่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดวางทางวิ่งจุดแรกนะคะ ที่จะพาดูวันนี้นะคะ พอออกจากจุดนี้เราก็จะพาไปดูที่หน้าสถานีตำรวจอีกจุดหนึ่งนะคะ มาวันนี้ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ช่วงเสาเองนะคะ ก็จะถึงกันแล้วนะคะสำหรับจุดวางทางวิ่งจุดแรก เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งดูสักหนึ่งรอบนะคะ ป้ายประกาศแบบนี้ก็จะมีทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กุดจิกหรือไม่ก็สูงเนินนะคะ ก็ที่กุดจิกนี่ก็จะเป็นของบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะ ที่จะขึ้นป้ายบอกนะคะ ส่วนที่อำเภอสูงเนินนี่ก็จะเป็นของบริษัทซีวิวนะคะ ที่จะบอกรายละเอียดในการทำทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจแล้วนะคะ ก็จะเห็นอีกมุมนึงนะคะ ก็โดดเด่นแล้วก็สวยงาม ไม่แพ้จุดไหนเหมือนกันนะคะ ก็จะสังเกตดูนะคะว่าช่วงนี้เนาะเสาตอม่อน่ะ ขึ้นเต็มที่หมดแล้วนะคะนี่ ขึ้นมาเต็มหมดแล้วค่ะสำหรับเสาตอม่อค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งดูสักรอบนึงเราไปเริ่มต้นที่ที่กุดจิก ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนนะคะ ก็ถนนหนทางก็ใช้กันอย่างลำบากนะคะ ที่กุดจิกแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นที่กุดจิกกันค่ะ เดี๋ยวจะพาวิ่งดูสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ ตรงนี้ก็หน้าสถานีรถไฟกุดจิกค่ะ ที่กุดจิกก็เริ่มแล้วนะคะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็เริ่มฝังเสาเข็มแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะพาวิ่งไปเส้นข้างหลังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟกุดจิก เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเส้นข้างหลัง เส้นข้างหลังที่มีตลาดนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่หน้าสถานีรถไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเส้นข้างหลังกันค่ะ แล้วเราก็จะวิ่งไปที่อำเภอสูงเนินค่ะ เราจะไปดูช่วงที่ยกระดับวางทางวิ่งกันนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายประกาศบอกของบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะสำหรับเขตความรับผิดชอบของบริษัทอิตาเลียนไทยก็จะมีป้ายประกาศบอกที่กุดจิกนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารับเหมาก่อสร้าง ผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ระยะเวลาในการทำ ก็จะอยู่ตามป้ายนี้บอกหมดทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งมา หลังสถานีรถไฟแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอสูงเนิน เพื่อที่จะไปดูการวางทางวิ่ง ของที่นั่นกันนะคะ ที่อำเภอสูงเนินกัน กุดจิกนี่ก็เริ่มแล้วนะคะ สังเกตดูซ้ายมือค่ะ ก็ มีการบุกเบิกที่ดินบุกเบิกหน้าดินมา ถึงหน้าสถานี รถไฟกุดจิกแล้ว อีกหน่อยก็คงจะได้รื้อถอนสถานีรถไฟกุดจิกแล้วค่ะ ช่วงระหว่าง สถานีรถไฟกุดจิกมาสูงเนินก็ประมาณ ระยะทางก็ประมาณสี่ สี่กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ด้วย ด้วยระดับดินก็ยังเป็นทางวิ่งทางลูกรังแบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่า ช่วงระหว่าง ระหว่างกุดจิกมาสูงเนินนี่ก็จะทำแค่ช่วงหน้าสถานีเท่านั้นนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนี่ จะมีการมุ่งหน้าทำแค่ช่วงหน้าสถานีก่อนนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะมีรถไฟวิ่งสวนมานะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็สำหรับทางรถไฟทางคู่ก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ระยะทางระหว่างทางรถไฟทางคู่กับทางรถไฟความเร็วสูงนี่ก็จะตีคู่กันมานะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงจุดวางทางวิ่งจุดแรกแล้วนะคะ จุดที่เราเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปนั่นแหละค่ะ มาวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปไกลนะคะ ก็ได้หลายช่วงเหมือนกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผ่านมา ผ่านมาเดือนกว่าๆนะคะ ที่เราไม่ได้ อัปเดตที่เรายังไม่ได้มา ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่เป็นจุดวางทางวิ่งจุดแรกค่ะ สำหรับจุดนี้ก็ ถ้านับเป็นช่วงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ โดยประมาณนะคะ ยี่สิบห้า ไม่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบหก นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ฝนฟ้าก็ ตกทุกวัน ทำให้ใช้ถนนลำบากนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่พายุเข้าก็เลย ต้องรีบมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะคะ เราก็ มาถึงจุดวางทางวิ่งจุดแรกแล้วนะคะ ก็สวยงามแล้วก็โดดเด่นไปอีกแบบนะคะสำหรับมุมนี้ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็เป็นการเพิ่มจุดวางทางวิ่งมานะคะ ผ่านมา ยี่สิบหก ช่วงแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน หกสี่ นะคะ เสาตอม่อนี้ก็ เต็มทุกเสาแล้วนะคะ มาวันนี้ก็ แล้วเสร็จนะคะสำหรับเสาตอม่อ นี่ก็เป็นการเพิ่มมาเพิ่มจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ สำหรับช่วงที่อำเภอสูงเนินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นของบริษัท Civil Engineering นะคะ ที่ รับเหมาทำตรงนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสถานีตำรวจนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนช่วงพายุเข้า การใช้ถนนหนทางก็ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ สำหรับ เส้นทาง ที่วิ่งอยู่ตรงนี้ก็ ขรุขระมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ วิ่งมาถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าสถานีรถไฟสูงเนินค่ะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้ก็พาวิ่งดูสักรอบนึงนะคะ เราก็เริ่มต้นมาจาก กุดจิกนะคะ แล้วเราก็ จะไปถึงโคกสะอาดนะคะสำหรับวันนี้ เพราะว่า จะไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ฝนตั้งเขาจะตกแล้วจริงๆค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็ เป็นจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ ก่อนจะถึงตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ เป็นการเพิ่มจุดวางทางวิ่ง ช่วงระหว่างกลางก็ประมาณ สาม จุดด้วยกันนะคะ รวมๆแล้วก็เป็น ห้า จุดนะคะสำหรับการเพิ่มจุดวางทางวิ่ง สำหรับจุดนี้ก็ผ่านมาได้หลายช่วงแล้วเหมือนกันนะคะเราก็ใกล้จะมาถึงจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายค่ะ มาวันนี้สำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ช่วงเหมือนกันนะคะ สำหรับจุดวางทางวิ่งจุดนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ เราได้มาเจอกันอีกครั้งก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ สำหรับการวางทางวิ่งของที่นี่นะคะ ก็ดูเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นไปอีกแบบนะคะ ฝนฟ้าก็เหมือนตั้งเขาจะตกแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาวิ่งขึ้นไปข้างหน้าอีกจนถึงโคกสะอาดนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนฟ้าจะตกจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้รีบกลับกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็เป็นช่วงที่พายุเข้าด้วย ก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในภาวะโรคป่วย เป็นช่วงที่อยู่ในภาวะโรคโควิดระบาด ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ทยอยรับวัคซีนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เปิดประเทศกันนะคะสำหรับส่วนตัวของเจ้าของช่องเองก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สองเข็มผ่านมาเรียบร้อยดีนะคะ ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะเราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เป็นจุดใต้สะพานอีกจุดหนึ่งนะคะ ตอนแรกที่เห็นว่าจะทำที่กลับรถนะคะ พอดูสักครู่นี้ไม่น่าจะใช่นะคะ เป็นท่อระบายน้ำนะคะ เราก็วิ่งมาถึง เกือบจะถึงโคกสะอาดแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ ช่วงที่อยู่หน้าดินนี้ก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ จากเดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะสำหรับช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาดูเราไม่ได้มาเห็นนะคะ นานๆเราได้มาทีหนึ่ง เดือนละครั้งเราได้มามาถ่ายคลิปทีหนึ่งนะคะ ถ้าทางฝนจะตกแล้วจริงๆค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นก็จะเป็นโคกสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ อาจจะไปไม่ถึงโคกสะอาดจริงๆนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็ จะเป็นสถานีโคกสะอาดนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยของสถานีโคกสะอาดนะคะ เราก็ วันนี้จะพามาสิ้นสุดแค่นี้นะคะ เราจะรีบกลับกันนะคะ รู้สึกว่าฝนจะตกแล้วจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็ กลับมาแล้วนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหลบฝนกันที่ หน้าสถานีรถไฟนะคะ สำหรับมุมนี้สำหรับวันนี้ก็ สวยงามไปอีกแบบนะคะสำหรับ ช่วงฤดูฝนของการทำทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่นะคะ พอมาดูอยู่จุดนี้ก็ สวยงามไปอีกแบบนะคะ หน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วค่ะ ฝนมาแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหลบฝนที่นั่นกันนะคะ เสาตอม่อช่วงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟสูงเนินแล้วนะคะ ก็ จะเห็นรถไฟนะคะ รถไฟเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยว ขาไปกรุงเทพนะคะ ฝนมาแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหลบฝนกันที่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินกันก่อนนะคะ ผ่านไปเกือบสามชั่วโมงนะคะ ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะคะ นี่ก็หน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ หลังฝนตก ก็สวยงามแล้วก็โดดเด่นไปอีกแบบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะเริ่มต้นออกจากบ้านมาจนฝนตกนะคะ แล้วก็มาหลบฝนอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงนะคะ นี่ก็หน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ ก็เป็นสถานีเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อีกหน่อยก็คงจะถูกรื้อถอนเหมือนกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็จะมีป้ายประกาศบอกทุกที่นะคะ สำหรับการทำทางรถไฟความเร็วสูงของแดนอีสานนะคะ สำหรับหน้าสถานีรถไฟสูงเนินก็จะมีป้ายบอกนะคะ ก็เป็นของบริษัท Civil Engineering เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็งบประมาณ สามพัน กว่าล้านนะคะ ที่มีรายละเอียดบอกตามป้ายประกาศ สำหรับท้ายนี้ก็พามายืนดูอีกจุดนี้จุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นจุดแรกที่เราเห็นตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของท้ายคลิปเหมือนกันนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ สำหรับการทำทางรถไฟความเร็วสูงของแดนอีสานของที่นี่กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกการติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ